กับงานเพลงไปถอนคำสาบานนะคะจากสอนสินชัยดอกอ้อทุ่งทองนะคะแล้วก็การตองทุ่งเงินค่ะเพลงนี้เพราะมากๆแล้วก็ยินดีด้วยที่ติดชาร์ตนะคะก็รู้สึกว่าจะติดชาร์ตของลูกทุ่งมหานครเป็นอันดับที่6นะคะซึ่งตอนนี้ก็คงไต่อันดับมาอันดับต้นๆแล้วติด1ใน4 1ใน3แล้วล่ะเป็นงานเพลงที่ ร้อยเรียงออกมาได้เพราะจริงๆนะคะก่อนหน้านั้นกับงานเพลงรอพ่อรักจากวิรดาวงเทวันอาสยามด้วยนะคะหนึ่งงานเพลงนะคะก็เพลงของอาสยามช่วงนี้กำลังดังเลยนะคะมาถึงในช่วงนี้ส่งมอบงานเพลงให้ฟังกันไปค่ะฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะคะสำหรับในส่วนของสิงห์บุรี FC ค่ะตอนนี้นะคะเปิดตัวคัดนักเตะกับสิงห์บุรี FC แล้วนะคะใครที่มีญาติๆพี่ๆน้องๆเพื่อนๆพ้องๆลูกๆหลานๆที่อยากจะมาคัดตัวนะคะเป็นนักเตะของสิงห์บุรี FC ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วก็ฝากบอกต่อกันด้วยนะคะว่าตอนนี้สิงห์บุรี FC เราได้เปิดตัวคัดนักเตะแล้วในวันเสาร์ที่30พฤศจิกายนก็คือสิ้นเดือนนี้นะคะวันเสาร์ที่30พฤศจิกายนสิ้นเดือนนี้ในเวลาบ่าย2โมงที่สนามกีฬาจังหวัดสิงห์บุรีนะคะใครที่ไปคัดตัวใครที่มีความสามารถในด้านของการเล่นฟุตบอลนะคะกับสิงห์บุรี FC ของเราเปิดตัวคัดนักเตะเสาร์ที่30พฤศจิกายนนี้นั่นเองนะคะฝากประชาสัมพันธ์แล้วก็ฝากบอกต่อกันด้วยนะ 12:30 น.ค่ะก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ในส่วนของตรงนี้ด้วยนะคะอย่าลืมนะใครที่มีความสามารถในเรื่องของฟุตบอลจริงๆแล้วกีฬาเป็นอะไรที่คนเราทุกคนจะต้องมีอยู่ในหัวใจนะคะไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดใดก็ตามโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยถ้าเล่นบอลได้แล้วก็เป็นแบบว่านักบอลเนี่ยผู้หญิงกรี๊ดกราดเลยนะ นะคะใครที่มีความสามารถก็ไปคัดตัวกันบ่าย2โมงเสาร์ที่30พฤศจิกายนค่ะ SMS ของเราก็มีขอเพลงจุมเบยจุมเบยค่ะมอบให้กับดีเจฝนแอมคนสวยกู้ส้มไก่เจ้าพระยาอินทรีด้วยเดี๋ยวเปิดให้รอกันสักครู่หนึ่งนะ SMS ก็ส่งมอบมาแล้วกัน ช่วงนี้หายไปเยอะก็ไม่รู้ว่า SMS ของเราหายไปอยู่ที่ราชดำเนินหรือเปล่า คงไม่ใช่นะคะก็เป็นวันทำงานนะคะก็ทำงานกันไปเรื่อยๆนะคะเพื่ออนาคตของเรานั่นเองแล้วก็เมื่อสักครู่นี้มีฝนตกด้วยคุณฟังนะคะตามหน้า Facebook นี่คนที่อยู่ตามถนนสายเอเชียเนี่ยนะคะขับรถแล้วก็ถ่ายรูปตรงสายเอเชียไปด้วยนะคะแล้วบอกว่ามาถึงเมืองอินบุรีฝนตกเลย นะคะโอเคอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราส่งมอบงานเพลงให้ฟังกันต่อแล้วก็ไปฟังสิ่งที่น่าสนใจช่วงหน้าฝนจะมาพูดถึงรายละเอียดของผู้สนับสนุนรายการค่ะ